สวัสดีค่ะ ที่มาร้านอิ่มอกอิ่มใจนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศของร้านนะคะ ที่300ยอด นะคะ เป็นร้านอาหารใหญ่โตมาก นะคะ ติดริมทะเล นะคะ ริมทะเลแล้วก็มีบรรยากาศให้คนมานั่งด้วยนะคะ โอ้ยข้ามถนนก็ต้องระวังนิดนึง มีเก้าอี้ มีม้านั่ง สวยงาม นะ ใครที่ชอบบรรยากาศริมทะเลนะคะ อ๋อ นี่มีมุมถ่ายรูปให้ด้วย เนี่ย
นะถ่ายรูปอย่างนี้นะ
อันนี้เย็นนะข้างนอก
มีสาวงามกำลัง
อ๋อ
ถ่ายรูป <laughs> Action นะบรรยากาศ รอบๆนะคะ อิ่มอกอิ่มใจ
ฮะ
เนี่ยร้านอาหารมีคนมานั่งเยอะมากเลยนะคะ เนี่ยเต็มไปหมดเลย เนี่ยนางแบบเราสวยงาม <laughs> นางแบบสวยงามอะไรเงี้ย
อ่ะแล้วเมื่อกี้นั่งอย่างนี้ถ่ายยังมีวิดีโอปะ
สวยงามนะคะ <laughs> สวยงามนะคะ <laughs> สวยงามนะคะ
คือมันต้องกดนิดเดียวถ้ากดนานปุ๊บมันจะเป็นวิดีโอทันทีเลย
ถือให้ก่อน สวยงามมากเลยอิ่มอกอิ่มใจนะคะ
กดแตะเดียวเลย
มีบรรยากาศของรอบๆนะคะ ริมชายทะเล
ฮะ
สวยงาม นะคะ รอบๆเลย
ไหนดูดิ
อาหารก็ใช้ได้อร่อยมาก ระวังนะคะรถ
เนี่ยได้เดียวอย่างนี้
และแขกที่มานั่งก็เยอะแยะเลยมากมายนะ
นี่ไงนี่ไง
ได้บรรยากาศ สวยงามนะ มีเปลให้นอนด้วย <laughs> มีมุมถ่ายรูปมากมายอะไรอย่างเงี้ยนะ ขอบคุณคุณเดี่ยวนะคะ ที่พามา
ครับผมโอเคครับขอบคุณครับ
<laughs> ที่พามาชมนะสถานที่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
<laughs> ชอบไหมฮะชอบไหมครับ
ชอบมาก
ชอบมากนะ
นะคะบรรยากาศดีมากดีมากเลยค่ะ
เดี๋ยวต้องมาบ่อยๆ ต้องมาบ่อย
แล้วก็
อาหารอร่อยมากไหมคะที่นี่
อาหาร สุดยอดอร่อยมาก
ยอดแพงไหมคะ
ไม่แพง <laughs> ราคาแบบพิเศษกันเองแบบ <laughs> ต้องขอบคุณผู้อุปการะคุณ
ไม่แพง ไม่แพง ไม่ใช่กันเอง บรรยากาศดี
<laughs> นะคะ อะไรอย่างเงี้ย แต่กำลัง
อันนี้นี่มันเหมาะกับมาทั้งครอบครัวเนาะ
นี่ยืนแข็งแล้วเนี่ย แกล้งเราวะเนี่ย
ผู้จัดการกำลังถ่ายรูปอยู่
ฮะ
<laughs> จ้ะ เนี่ย
จะช่าง
ผู้จัดการมาเอง
เออแกล้งเราแน่เลยว่ะ
ๆซุปเปอร์โมเดล
เออ นี่ตรงสะพานหน่อยจะเอาทะเลอ่ะ เอาทะเล
สวยงามมาก หันมาทางนี้อ่ะ อันนี้ผู้จัดการนะคะ คุณดีดี
เอาอิ่มอกอิ่มใจก่อน
กำลังเป็นช่างภาพให้กับสาวสวยนะคะ สาวงามเนี่ยอิ่มอกอิ่มใจ กดรูปถ่ายรูปได้ด้วยนะ ก็คือกดตรงนี้ไปอะไรอย่างเงี้ย โอเค นะบรรยากาศสุดยอดนะคะ ขอบคุณคุณเดี่ยวนะคะ <laughs> ค่ะ
ครับผมยินดีครับยินดีครับ